สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว พบกับต้องอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้องมารีวิวอาชีพพารวยถึงแปลงผักเพื่อนเลยนะคะ วันนี้ต้องพาบุกมาแปลงผักของเพื่อนนะคะ เพื่อนชื่อกรค่ะ เขามีอาชีพปลูกผักขาย ผักเขานั้นมีหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ แล้วเขาก็จะปลูกให้ ออกจำหน่าย แบบวันเว้นวันนะคะ เขาจะ ออกจำหน่ายมีหลายชนิด มีผักชีลาว มีพริก มี ผักคะน้า แล้วก็ผักกาดเขียว ซึ่งเอาไว้ดองก็ได้ ถ้าหากขายไม่หมดนี่นะคะ เขาสามารถเอาไปดองขายเพื่อแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้นะคะ นี่ค่ะ แปลงผักกาดเขียวนะคะ ผักกาดเขียวสามารถเอาไปดองได้ เอาไปแปรรูปให้เพิ่มมูลค่าสินค้าได้นะคะ เพื่อนบอกว่าเอาไปขายได้รายได้ถึงวันละ 300 บาทถึง 500 บาทต่อวันเชียวค่ะ ไปขายภายใน 2 ชั่วโมงก็หมดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเอาไปขายในหมู่บ้านใหญ่ ซึ่ง หนาแน่นด้วยประชากร ที่นั่นนะคะ แล้วก็ มีกำลังซื้อเยอะ นี่ค่ะ เพื่อนคนนี้บอกว่าทำเกษตรที่นี่มีความสุขมากเลยค่ะ ได้กลับมาใช้ชีวิตกับพ่อแม่ แล้วก็ได้มาดูแลพ่อแม่นะคะ แถมยังมาปลูกผักขายเป็นรายได้พิเศษหลังจากการทำนานะคะ ขยันมากๆเลยค่ะ ยกให้อาชีพนี้เป็นอาชีพพารวย แล้วก็เป็นอาชีพรายได้เสริมสำหรับคนที่มีที่ดินและก็แปลง มีที่ดินเป็นของตัวเอง แล้วก็แปลงผักเป็นของตัวเอง เอาไว้ทานในครัวเรือน แล้วก็เอาไปขาย แล้วก็แปรรูปสินค้าเพื่อออกจำหน่าย ให้ คนในท้องถิ่นได้รับประทานกันนะคะ นี่เป็นผักคะน้านะคะ ผักคะน้าก็งามมากๆเลยค่ะ เขาก็จะปลูกพืชเศรษฐกิจนะคะ ก็คือพริก พริกทุกคนต้องทานทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ การขายได้สูงอยู่แล้ว ก็เหมือนผักที่ อยู่ใน สวนเนี้ย เขาบอกว่า ขายได้แล้วก็ขายดีด้วยค่ะ ลูกค้าตอบรับดีมากๆเลยนะคะ อาชีพพารวยวันนี้ก็ยกให้การปลูกผักขายนี่เป็นอาชีพพารวยได้เลยนะคะ หากใครสนใจก็ทดลองไปปลูก เอาไว้ทานแล้วก็ทดลอง ไปขายนะคะ ไปขายในหมู่บ้านใกล้ๆของตัวเอง หรือจะไปลงตลาดก็ได้นะคะ ขายดีแล้วก็ขายได้หมดค่ะ เพราะว่า คนทานผักทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ เป็นผักที่สดใหม่ เราขับรถไปขายถึงที่ อาชีพพารวยวันนี้ก็ยกให้การขายผัก เป็นที่หนึ่งเลยค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบ